ป้าบอกเอง
<laughs>
เอาลง
เพิ่นว่าอ้ายเอื้อยน้องเกิดร่วมท้องพ่อแม่เดียวกัน อย่าได้แนงนายแหนงซังให้ฮักแพงกันไว้ ถึงยามเจ็บป่วยไข้ไผน้อสิมาเบิ่งนอกจากอ้ายเอื้อยน้องไก่ไก่เบิ่งกัน สบายดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการส่งเสริมกสิกรรมเด้อลูกสาวหลาสาวกัญญากลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดสอง เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก เจ้าว่าพอพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็แม่นมื้อวันจันทร์วันที่สิบห้าสิงหาสองพันยี่สิบสอง กงกับมื้อ แฮมสะสามค่ำเดือนเก้าปีขานพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้า ทักทายสบายดีพี่น้องที่เขามาติดตามทางเพจเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่เนาะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวโคศกแหน่กดติดตามให้เพจเพิ่นนำเนาะ เจ้ามื้อนี้ก็มาพร้อมผู้สนับสนุนใจดีคือเก่าก็คือศูนย์รวมพันธุ์ไม้บุญจันทร์รักสหกพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เบี้ยไม้งามๆบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ปลาลับหรือว่าไม้ให้หมากต่างๆ จ้ะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหานำเพิ่นได้อยู่ที่ศูนย์รวมพันธุ์ไม้บุญจันทร์พี่น้องสถานที่เพิ่นก็ตั้งอยู่ตลาดหลักสหกเมืองสนะสมบูรณ์ของพวกเฮาหมายเลขโทรศัพท์เจ้าของห้านเพิ่นติดต่อไปได้ที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด สาม ศูนย์
อืม
เจ้าและอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม สอง สองเด้อพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้เบี้ยไม้งามๆก็อย่าลืมไปอุดหนุนเพิ่นแน่เนาะห้านศูนย์รวมพันธุ์ไม้บุญจันทร์หลักสหก
แม่น
เจ้าท่านผู้ฟัง
มันสื่อมันสด บอกหมด
เจ้ามื้อนี้มาฮอดจอดเทิงใหม่ๆพี่น้องฝากตอนความม่วนความซื่นไปก่อนเนาะจักเพลงสองเพลงจังมาพ้อกับสาวกัญญาในระยะที่สองของรายการเนาะ ເຈົ້າ ຢ່າລືມຄອມເມັນຂໍລຳຂໍເພງກັນເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ສູນສາມສູນ ຫ້າຫ້າແປດ ຫົກຫົກສອງແປດ ສາຍຫຼັງໄມທັກທາຍເຂົ້າມາໄດ້ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາຄິດຮອດຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງທາງກຸ່ມໜຶ່ງວັງເວີນ ພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາ ອີພໍ່ເຊີ ອີແມ່ຊິກາ ອີພໍ່ເບັງ ອີພໍ່ອີພໍ່ພອງນ້ອງໂນ່ນຳເດີ ບໍ່ສຸໝອງສຸບອນ ບໍ່ໄດ້ເອ່ຍຊື່ເອ່ຍນາມກໍຄິດຮອດຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາຝາກຕ້ອນຄວາມມ່ວນຄວາມຊື່ນກັບມາໃນໄລຍະທີສອງ ລໍຖ້າຕິດຕາມເນາະ ສາວໂຄສົກຊິເອົາສາລະກ່ຽວກັບສັດຕູຂອງຕົ້ນເຂົ້າມາເວົ້າສູ່ຟັງເນາະທ່ານຜູ້ຟັງ ລໍຖ້າຕິດຕາມໃນໄລຍະທີສອງຂອງລາຍການ
ເຈົ້າ ຫຼົງຮັກເມຍເຂົາເນາະ
คิดฮอดบ้าน
ເຈົ້າ ຝາກຕ້ອນຄວາມມ່ວນຄວາມຊື່ນກັບຜົນງານເພງຄິດຮອດບ້ານ ສະບາຍດີບຸນຈັນ ບຸນປັນຍາເພິ່ນວ່າສະບາຍດີສາວຄົນງາມ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ບິນດຽວຫຼວງພະບາງ ແຊງໃຫ້ແລ້ວສາມເຄື່ອງ ເຈົ້າ ຂອບຄຸນຂອບໃຈທີ່ສົ່ງໃຫ້ ມາເດີ
บอมเป็นจั่งใดนางบ่ติดต่อมาหาบ่ เป็นจั่งใดจั่งบ่โทรมาหา
บ่แม่ ตั้งแต่นางไปก็นางบ่ติดต่อกลับมาหาลูกเลย
คันติดต่อมาบอกแม่เด้อ
คันนางติดต่อมาลูกจะบอกนางเด้อว่าแม่คิดฮอด
บอกนางแด่ว่าแม่คิดฮอดแฮง แม่คิดฮอดนางหลาย
โดยแม่
ใช่
จากบ้านมานานหลา
แปดสิบสามเอาวันที่มาไว้ตรงนี้
ย ปี
ครบฮอดเจ็ดสิบสอง
คิดฮอดอีหลี
แห่งการขยายตัวที่ผ่านมา
บ้า นเกิดเมืองนอน
การจัด
คิดฮอดพ่อแม่อาวอา
ขอเพลงสาววีระบุรียังคอยแน่เจ้า
และป้า ลุ ง คิดฮอดพ่อแม่อาวอาและป้าลุง คิดฮอดนาท้องทุ่ง
สบายดีพี่น้องที่ติดตามทาง YouTube ช่องของบ่าวไพวอนนำเด้อ
เถียงนาอยู่บ้าน ดอ น
นะ
คิดฮอดตอนเลี้ยงควายแคมป่า เสียงสักกุนนา
พี่น้องฝากกดติดตาม YouTube ของบ่าวไพวอนนำเนาะ
ฮ้องมาอยู่วอนวอน เสียงลมพัดไผ่แวว
ฝากพี่น้องเฮาทางใดพร้อม
ยูเทนยูเทน
เหมือนดังเสียงแค
ติดตามมาตลอด
น
แต่บ่แต่ขอเพลงบ่ได้
เสียงลมพัดไผ่แวว
<laughs>
เหมือนดังเส
เป็นหยังี
ยง
ในเพจเป็นหยัง
เอาเพลงหยังน้อ
แคน แล่นต่อยแล่นแตร
ขอบใจเด้
ซุ่มที่ซุ่ม
สุขใจแท้
อเพิ่นนะ
ที่เพลงหยังซุ่มเอา
เมื่อได้
เอาเพลงอันนั้นสาววีระบุรียังคอย
ฟัง คิดฮอดหลายน้ำตาลินหลั่ง คิดฮอดความหลังครั้ง
ใช้โทรศัพท์
ไปใช่ไหม
ไทยบ้านเฮา คิดฮอดผู้บ่าวที่เคยหยอกเย้าเอาใจ
เจ้าสบายดี
คิดฮอดผู้บ่าวที่เคยหยอกเย้าเอาใจ
ວ ໄດ້ຍິນ ແລ້ວ
ได้เงินจะกลับไป
ເອົາ ເພງຫຍັງ ນ້ອມື້ນີ້
สงกรานต์ตามคำสัญญา คิดฮอดแท้นาตอนตะเว็นใกล้ค่ำ เสียงขับเสียงลำดังก้องทั่วทุ่งนา เสียงกบเสียงเขียดฮ้องกันตามภาษา
ຂໍ ຟັງແດ່
เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง
ຫຼວງ ພະບາງແດນງາມເຈົ້ າ
ภาษา
ແຊໃຫ້ແດ່ເດີ ພີ່ນ້ອງ
นกกาทะลา กลับคืนคอนอาวรณ์บ้าน
ຫຼວງພະບາງແດນງາມ ມີບໍ່
เฮา
ພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຕົ້ນຕົ້ນໄລຟ໌ ຊ່ວງຕົ້ນຕົ້ນລາຍການເນາະ ຈັດເພງຕາມຄຳຂໍພີ່ນ້ອງ ເຮົາ
ระวังเด้อ ระวังเด้อไป
ພີ່ນ້ອງທີ່ຂໍມາທາງເພຈເນາະ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຝັ່ງຂວາ
คิดฮอดหลายน้ำตา
ໂດຍ
ลินหลั่ง
ເພງຫຍັງ ນ້ອ
คิดฮอดความหลัง
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ
ครั้ง คราวอยู่บ้านเฮา คิดฮอดผู้บ่าวที่เคยหยอกเย้าเอา
ໂທລະສັບ ມັນບໍ່ ດັງໄປ ນຳຂອງ
เขา
ใจ
มันเศร้าอันนั้น
คิดฮอดผู้บ่าวที่เคยหยอกเย้าเอาใจ ได้เงินจะกลับไป
หาอะไร
สงกรานต์ตามคำสัญญา
เด้
คิดฮอดแท้นา
เบิดแล้ว
ตอนตะเว็นใกล้ค่ำเสียงขับเสียงลำดังก้องทั่วทุ่ง
มีแน่ จบให้ไวเลย
นา เสียงกบเสียงเขียดฮ้องกันตามภาษา
บ่หิวน่ะนี่ก็ได้
เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง